สัปดาห์ดวงดี
สัปดาห์ดวงดีนะครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ สาม มีนานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรนะครับการงานการเงินความรักและเลขมงคลนะครับเราเริ่มกันที่วันจันทร์กันเลยนะครับ วันจันทร์นะครับได้ไพ่อัศวินขี่ม้าถือถ้วย อัศวินขี่ม้าฮะถือถ้วยเนี่ยถ้าเป็นทางการงานแปลว่าความโชคดีในพุทธคุณเมตตามหานิยมเป็นที่รักของเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานคนรักนะครับและรวมถึงคำว่า เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือลูกค้าคุณจะอยู่ในระดับของความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจจากการ service และบริการนะครับการ service และบริการนะครับฟันธงนะครับใช้ตัวตนของตัวเองสร้างฐานชื่อเสียงนี่คือลักษณะของการงานนะครับในเรื่องของการเงินแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับก็คือความสุขของชีวิตในเรื่องของรายได้ในเรื่องของช่องทางการหาเงินในเรื่องของความสุขในการเงินมาจากธุรกิจการเงินมาจากโชคลาภการเงินมาจากคนอุปถัมภ์ในเรื่องของความรักเป็นผู้ที่โชคดีในความรักนะครับแปลว่าเป็นที่รักของคู่รักคนรักครอบครัวพ่อแม่แฟนรักนะครับก็ถือว่าโชคดีและสังคมยอมรับในความรักครั้งนี้นะครับอ่ะเลขนำโชคนะครับเป็นเลขที่เกี่ยวข้อง นะครับกับ เลขแปด ก็คือแปดหนึ่ง นะครับและ แปดห้า นะครับสามตัวก็คือห้าแปดหนึ่งครับโอเคมาดูคนวันอังคารครับ คนวันอังคารได้คลิงถือดาบนั่งบัลลังก์คลิงถือดาบนั่งบัลลังก์ในทางการงานถ้าอยู่ในสายอาชีพข้าราชการทหารตำรวจแพทย์พยาบาลอาจารย์ จะมีความโดดเด่นและรุ่งเรือง ถ้าอยู่ในสายอาชีพ communication และ ไอ ที วิศวกรด้าน ไอ ที หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับโลกแห่งออนไลน์โลกแห่งเสียงเพลง จะประสบความสำเร็จและถ้าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับอาหารและเชฟจะยิ่งประสบความสำเร็จมากนะครับการเปลี่ยนแปลงทางการงานคือได้งานใหม่ลาออกจากงานนะครับแล้วก็มีการเริ่มต้นของการจดทะเบียนบริษัทใหม่ๆหรือขยายธุรกิจนะครับในด้านการเงินแปลว่าเป็นการลงทุนที่เริ่มต้นจะคลี่คลายปัญหาในเรื่องของการปรับโครงสร้างทางการเงินแล้วดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นครับในเรื่องของความรักตัดสินใจที่มีความสุขไม่ว่าจะอยู่คนเดียวและมีความรักขอให้ โชคชะตากำลังบอกกับตัวเองว่าตัวเองจะเลือกความรักที่ดีเท่านั้นถ้าเข้ามาแล้วเป็นภาระและปวดหัวจะจบสิ้นไม่เลือกความรักอีกต่อไปในเรื่องของเลขมงคลนะครับ เป็นเลขที่มีความเกี่ยวข้อง กับเลขห้านะครับ ก็คือ ห้าสอง และห้าหก สามตัวก็คือ ห้าหกสองครับอ่ะมาดูคนวันพุธครับทั้งพุธกลางวันและกลางคืนครับได้ไพ่ห้าถ้วยนะครับห้าถ้วยกำลังบอกถึงสัญลักษณ์ถ้วยที่ล้มและกากเลือดและสองถ้วยกำลังบอกถึงบอกถึงสัญลักษณ์ของโอกาสของการได้ชีวิตใหม่เกิดขึ้น ถ้วยที่ล้มไปแล้วเปรียบเสมือนอดีตที่จบสิ้นเปรียบเสมือนอดีตที่ล้มละลายแต่กำลังกลับมาเริ่มต้นในบาดแผลสิ่งเหล่านี้แปลว่าจอมยุทธย่อมมีบาดแผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในความแข็งแกร่งทางจุดยุทธศาสตร์ทางการงานทำให้การงานธุรกิจการลงทุนเป็นการเริ่มต้นที่ปิดจุดตายของจุดเสียและเอาจุดดีมาทำธุรกิจประสบความสำเร็จทำให้เกิดความร่ำรวยมั่งคั่งและคลี่คลายปัญหาต่างๆในทางด้านการเงินและธุรกิจจะ จับเสือมือเปล่าเป็นที่ปรึกษาและเป็นกุญซือรวมถึงมาทางสายมูโตมูเตลูยิ่งประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของความรักเปิดโอกาสและเลือกโอกาสใหม่ของความรักทิ้งโอกาสเก่าที่ไม่ดีให้จบสิ้นสูญสลายและไม่ระลึกถึงมันและให้อภัยกับความรักครั้งเก่าครั้งอดีตนะครับในเรื่องของเลขมงคลมีความเกี่ยวข้องกับ เลขห้า นะครับก็คือห้าศูนย์ ห้าเก้า สามตัวก็คือ ศูนย์ ห้า เก้า นะครับฟันธงครับอ่ะคนวันพฤหัสครับได้ไพ่ The Emperor นะครับเป็นไพ่ต้องใช้คำว่าจักรพรรดิ แห่งเสรีจักรพรรดิแห่งความสำเร็จจักรพรรดิแห่งการเป็นเจ้าของธุรกิจทางด้านการงานด้าน ซี อี โอ ด้านใกล้ชิด ซี อี โอ ด้านเจ้าของธุรกิจนำเข้าส่งออกต่างประเทศ Import Export นะครับมีความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนก็ดีเป็นเจ้าของกิจการก็ดีนะเป็นงานประจำก็ประสบความสำเร็จในเรื่องระดับบริหารและการทำอาชีพอิสระก็ประสบความสำเร็จในสายวิชาชีพและสร้างชื่อเสียงยิ่งเป็นดาราศิลปินยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นนะครับสิ่งสำคัญในเรื่องของการเงินก็แปลว่ามีทรัพย์สินเป็นทองคำ เป็นบ้าน นะครับเป็นที่ดินเป็นมรดกและมีทรัพย์สินของการสร้างชื่อเสียงนะครับสิ่งสำคัญก็คือดาวการเงินเป็นดาวการเงินที่โชคดีเรื่องของ คนรอบข้างอุปถัมภ์และ support ตลอดเวลาจึงไม่มีวันตายด้านการเงินนะครับในเรื่องของความรักไพ่จักรพรรดิใครได้ไพ่นี้แปลว่าโชคดีโชคดีโชคดีที่ทำให้ชีวิตสุขสบายทั้งชีวิตและเป็นหลักเป็นฐานในชีวิตกับความรักได้นะครับคือโชคดีมากๆนะครับ ถือว่าอาจจะเป็นคู่เศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีได้เลยนะครับโชคนะครับโชคลาภในเรื่องของเลขมงคลมีความเกี่ยวข้องกับเลขสี่ และเลขสี่ที่เป็นกระแสก็คือหนึ่งสี่ นะครับและ สี่ห้า สามตัวก็คือห้าหนึ่งสี่นะครับโอเคครับมาดูคนต่อไปครับคือคนวันศุกร์ครับคนวันศุกร์ได้ไพ่เก้าดาบ นะครับความเครียดนะครับแรงกดดัน ความสูญเสียความคิดในทัศนะที่เป็นลบเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะครับให้ตัวเองมีศีลสมาธิปัญญาในทางหน้าที่การงานมากขึ้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าไม่ว่าจะถูกไล่ออกลาออกว่างงานตกงานจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ นะครับเช่นเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดถือว่าเป็นการนับศูนย์ reset และนับหนึ่งของความก้าวหน้าและ นับความสำเร็จที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะจงอยู่กับปัจจุบันและอนาคตที่กำลังเริ่มต้นใหม่ครับ ในเรื่องของการงานธุรกิจการลงทุนทั้งหมดในการเงินนะครับ เขาเรียกว่าใช้คำว่าวิกฤตล้มละลาย ผ่านมาได้ และมันก็ต้องผ่านไปได้อีกนะครับแต่ไม่ถึงกับล้มละลายแต่เป็นอารมณ์ความรู้สึก ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางทั้งการงานและการเงินความรักการสูญเสียสูญสิ้นสิ้นหวังทำให้เกิดความแข็งแกร่งเป็นผู้ชนะและผู้เลือกในความรักอย่างมีความสุขนะครับเลขมงคลมีความเกี่ยวข้องกับ เลขเก้า ก็คือเก้าหก และเก้าศูนย์ สามตัวก็คือเก้าศูนย์หกครับ อ่ะมาดูต่อคนวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์ได้ไพ่ควีนถือดาบนั่งบัลลังก์เป็นผู้ขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้ แปลว่าชัยชนะของความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานแปลว่าจุดเป้าหมายต้องไปถึงและเกินเป้าสำเร็จเป้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการอะไรก็ตามเครดิตหน้าตาชื่อเสียงทางสังคมทางหน้าที่การงานมีความสำคัญต่อคุณบวกกับคำว่าต้องใช้ความเฮงความเฮงเนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่นำพาสู่ชัยชนะและความสำเร็จโชคดีที่คุณมีความเฮง นะครับและทางการเงินแปลว่าคุณโชคดีที่มีผู้ใหญ่เป็นอุปถัมภ์มีนายทุนเป็นอุปถัมภ์มีเพื่อนดีนะครับมีคนรอบข้างดีคุณจะผ่านวิกฤตทางการเงินไปได้ ในเรื่องของความรัก เลือก อยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวมีความสุขกับการมีคู่รักคู่ครองเพราะ คุณได้ผ่านช่วงเวลาของความทุกข์มาแล้วการเริ่มต้นครั้งใหม่คุณจะมีความสุขแบบจริงจังอย่างแน่นอนนะครับเลขมงคลของคุณ นะครับจะมีความเกี่ยวข้อง นะครับ กับ เลขเจ็ด คุณจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่า เจ็ดแปด และ เจ็ดห้า สามตัวคือห้าเจ็ดแปดนะครับโอเคนะครับต่อไปคนวันสุดท้ายคนวัน อาทิตย์ ได้ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบโดยความหมายแปลว่าทรนงเย่อหยิ่งมีศักดิ์ศรีและมีทิฐิและขวานผ่าซากเชื่อตัวเองไม่เชื่อเรื่องดวงเพราะสิ่งเหล่านี้ไอ้ความมั่นใจเอาใช้ประโยชน์ได้นะครับในเรื่องของทางการงานและใช้ประโยชน์ไม่ได้ในเรื่องของทางการงานและใช้ประโยชน์ได้ทั้งส่วนตัวและไม่ส่วนตัวต้องดูสถานการณ์และเหตุการณ์นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่คำว่าดื้อเงียบ มันจะทำให้ชีวิตคุณพังคุณต้องรู้จักรับฟังและเชื่อในคำว่ากุนซือ นะครับ ของคุณกำลังจะมีการปรับโครงสร้างทางการงานและการเงินจนดีขึ้นด้วยคำว่ากุนซือนะครับทุกอย่างต้องมีกุนซือไม่มีกุนซือคุณพังแน่นอนนะครับในเรื่องของความรักถ้าสติไปกันไม่ได้ พยายามปรับจูนแล้วแต่มันไม่ได้จริงๆต้องยอมรับความเป็นเพื่อนกัน นะครับและดวงคุณจะต้องมีดวงของความรักที่โดดเดี่ยวและอยู่คนเดียวถึงหนึ่งปีเต็มก่อนถึงจะมีความรักครั้งใหม่ happy happy นะครับในเรื่องของเลขมงคลคุณมีความเกี่ยวข้องกับ เลข ห้า นะครับซึ่งห้าของคุณคือห้าศูนย์ห้าสาม สามตัวก็คือศูนย์ห้าสามนะครับโอเคครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ